ดินสอไม้ แผนที่ เข็มทิศ และอุปกรณ์วัด ถูกจัดวางไว้บนโต๊ะไม้ภายในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ บริเวณโดยรอบประกอบด้วยเครื่องแก้ว และสารที่ใช้ทดลองทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เมื่อครั้งอดีต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเคยใช้ทรงงานในโครงการฝนหลวง ทั้งการค้นคว้าวิจัย ด้านวิชาการ อุตุนิยมวิทยา รวมถึงการดัดแปรสภาพอากาศให้เกิดฝนเทียม เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต และหัวใจของเกษตรกรไทย ให้รอดพ้นวิกฤตภัยแล้งมาโดยตลอด กว่าจะเป็นหยาดน้ำฝนที่ชโลมความชุ่มฉ่ำบรรเทาความทุกข์ยากไปทั่วทั้งแผ่นดินไทย พระองค์ทรงใช้เวลาในการศึกษาโครงการในห้องทรงงานแห่งนี้ มาตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2498 กระทั่งปี 2512 จึงได้ทดลองปฏิบัติจริงบนท้องฟ้าเป็นครั้งแรก โดยเลือกพื้นที่วนอุทยานเขาใหญ่ เป็นพื้นที่ทดลองแห่งแรก และพัฒนาวิธีการเรื่อยมา จนสมบูรณ์แบบจึงได้พระราชทานวิธีการแก่นักวิชาการ ให้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2542 ซึ่งห้องทรงงานของพระองค์นั้นอยู่ภายในศูนย์ฝนหลวงหัวหิน ตั้งอยู่ที่สนามบินบ่อฝ้าย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะเดียวกัน ห้องนี้ไม่เพียงเป็นห้องทรงงานส่วนพระองค์ แต่ยังทรงใช้เป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ แก่ข้าราชการ นักวิชาการ และนักเรียน เกี่ยวกับขั้นตอนปฏิบัติการฝนหลวง ขณะนี้ทางศูนย์ฝนหลวงหัวหิน ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปศึกษาห้องทรงงานของพระองค์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถหลายด้าน โดยเฉพาะตำราฝนเทียมพระราชทาน ที่พระองค์ทรงประดิษฐ์ขึ้นจากแผนภาพด้วยคอมพิวเตอร์จนสำเร็จ
ก็จะมีที่มาของโครงการพระราชดำรินะครับ แล้วก็มีการอธิบายตำราฝนหลวงพระราชทานนะครับ แล้วก็จะมี นิทรรศการที่แสดงเกี่ยวกับการปฏิบัติการฝนหลวงในอดีตนะครับ เช่น มีจรวดที่เราเคยใช้นะครับ จรวดที่เป็นจรวดฝนเทียม เขาเรียกจรวดฝนเทียมนะสมัยนั้นนะครับ ก็จะมีพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่อธิบายนะครับการทำฝน
ส่วนบริเวณพื้นห้องลวดลายผืนดินแตกระแหง ที่บ่งบอกถึงความแห้งแล้ง คือห้องเฉลิมพระเกียรติพระองค์ โดยบริเวณด้านหน้าได้จัดแสดงเครื่องบดสารและเครื่องบินที่ใช้โปรยสารทำฝนหลวง ถัดเข้าไปภายในห้อง มีรางวัลที่พระองค์ได้รับการทูลถวายประกาศเกียรติคุณยกย่องจากนานาประเทศ ด้วยผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงคิดค้นในโครงการ รวมทั้งยังมีเอกสารหลักฐานจดสิทธิบัตรฝนหลวงทั้งในประเทศไทย ประเทศสหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป จัดแสดงไว้ให้ประชาชนได้เยี่ยมชม ภาพทรงงานโครงการฝนหลวงของพระองค์ในอดีต แสดงให้ประชาชนไทยได้ประจักษ์ชัดว่า พระองค์ทรงทุ่มเท และใส่พระทัยในความทุกข์ยากของประสบกนิกรชาวไทย เมื่อต้องประสบกับปัญหาภัยแล้ง โดยประชาชนที่ได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้
ก็เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์นะครับ แล้วก็น่าปลาบปลื้มใจที่เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ ในชีวิตในความคิดมีแต่นึกถึงพระสกนิกร ก็ทำให้เรามีฝน ที่ตกลงมาได้ มากกว่าธรรมชาตินะครับ วันนี้ได้มาดูนิทรรศการและได้เข้ามาเห็นห้อง ที่ประทับที่ทรงงานเนี่ยยิ่งรู้สึก เป็นสิริมงคลกับชีวิตอย่างยิ่งครับ
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงได้รับยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2545 โดยประกาศจากมติคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น และมีมติให้ยึดถือวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันครบรอบที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริโครงการฝนหลวงเกิดขึ้นเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ให้ประชาชนได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยตราบนานเท่านาน